สวัสดีจ้ะเพื่อนๆมาเจอกันอีกแล้วนะคะ กับช่องคนไทยสะใภ้อิตาลีวันนี้จะพามาพอกหน้านะคะ สูตรพอกหน้าสูตรนี้ ใครที่ผิวมันเหมาะมากๆเลยนะคะ สูตรนี้นะคะ ช่วยเรื่องสิวฝ้ากระจุดด่างดำนะคะ เน้นคนผิวมันเนี่ยจะเหมาะมากๆเลยนะคะโอเคค่ะใครเข้ามาแล้วก็ฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะคะโอเคค่ะ เรามาดูวิธีทำและส่วนผสมกันเลยนะคะ ว่ามีอะไรกันบ้างนะคะ นี่เลยนะคะอ่า ส่วนผสมของเราตัวแรกนะคะเขาจะเป็นสมุนไพรขัดสิวฝ้านะคะ ทุกคนตัวนี้หาซื้อได้ง่ายๆตามร้าน สะดวกซื้อทั่วไปเลยนะคะก็จะช่วยในเรื่อง สิวเสี้ยนแล้วก็ฝ้ากระจุดด่างดำนะคะเหมาะมากกับคนที่ผิวมันเลยนะคะ ในส่วนของผงขัดสิวขัดฝ้าตัวนี้นะคะ เราจะใช้ผงขัดสิวขัดฝ้าอยู่ที่หนึ่งช้อนชานะคะ ใครไม่มีมีผงพอกหน้าตัวอื่นๆสมุนไพรตัวอื่นๆเราก็สามารถเอามาใช้แทนกันได้เลยนะคะ ตัวต่อไปนี่เลยนะคะ เราจะใช้เป็นดินสอพอง ดินสอพองตัวนี้เขาจะเป็นชนิดบดละเอียดมากๆเลยนะคะ ทุกคนหาซื้อได้ตามเซเว่นเลยนะคะ ในส่วนของดินสอพองจะเหมาะมากๆกับคนผิวมันนะคะ ช่วยทำให้ผิวของเราเนี่ยขาวกระจ่างใสนะคะ ในส่วนของดินสอพองเนาะเราจะใช้ดินสอพองอยู่ที่หนึ่งช้อนชาหาซื้อได้ตามเซเว่นเลยนะคะ ใครที่ผิวมันเนี่ยเหมาะมากๆเลยนะคะ ดินสอพองนะคะ ทุกคน ตัวต่อไปนี่เลยนะคะ เราจะใช้เป็นนมรสจืดนะคะ หรือใครจะใช้เป็นน้ำเปล่าน้ำแร่ได้เลยนะคะ ในส่วนของนมเขาจะช่วยทำให้ผิวของเราเนี่ยขาวเนียนนุ่มนะคะ ช่วยกระชับรูขุมขนนะคะ เราจะใช้นมอยู่ที่ หนึ่งถึงสอง ช้อนชา หรือก็เอาตามปริมาณที่เราทำเลยนะคะ ค่อยๆหยดนะคะ เข้าข้นเราสามารถเติมได้นะคะ หลังจากนั้นให้เรามาคนส่วนผสมให้เข้ากันเลยนะคะ ผงเขาจะละเอียดมากๆเลยนะคะ ถ้าผงเขาละเอียดเราค่อยๆตะล่อมตะล่อมให้เขาเข้ากันนะคะ เพราะว่าเขาจะเข้ากันยากนะคะ เพราะว่าผงเขาละเอียดนะคะ ทุกคน มันไม่เหมือนผงหยาบๆนะคะ ถ้าผงหยาบก็จะเข้ากับน้ำกับอะไรได้ง่ายนะคะ แต่ผงละเอียดก็จะค่อนข้างเข้ากับ พวกน้ำพวกอะไรยากนะคะ คล้ายๆกับแป้งเลยนะคะ ทุกคน ให้เราค่อยๆตะล่อมให้เขาเข้ากันนะคะ เราไม่ทำข้นหรือไม่ทำเหลวนะคะ ทุกคน เอาให้กะเอาให้พอดีหน้าของเราเลยนะคะ นี่เลยนะคะ พอเราตะล่อมตะล่อมเขาก็เข้ากันแบบนี้เลยนะคะ ไม่ต้องทำเยอะนะคะ ทุกคน แนะนำให้ทำใช้ครั้งต่อครั้งนะคะ ไม่แนะนำให้ทำเก็บนะคะ ให้เราทำใช้แบบสดๆแบบนี้ครั้งต่อครั้งนะคะ ไม่ต้องทำเยอะแบบนี้เลยค่ะนี่ ผสมออกมาแล้วก็ได้ประมาณนี้นะคะ อย่าทำข้นหรืออย่าทำเหลวจนเกินไปนะคะ นี่เลยนะคะ ทุกคนมีแปรงใช้แปรงก็ไม่มีก็หลังช้อนอย่างที่เคยพาทำเลยนะคะ สูตรนี้จะเหมาะมากๆเลยนะคะ กับคนผิวมันนะคะ ทุกคนใครที่มีผิวมันเนี่ย เหมาะมากๆเลยนะคะทำเลยนะคะ สูตรนี้ พอกไปเลยค่ะ พอกแล้วหนาเลยนะคะ ทุกคน ผิวเนี่ยจะเนียนเต่งตึงมากๆเลยนะคะ นี่เลยนะคะ ทุกคนพอกหนาๆแบบนี้ได้เลยนะคะ หลังจากนั้นให้เราปล่อยทิ้งไว้จนเขาแห้งหรือแล้วแต่ใครมีเวลา สิบถึงสิบห้า นาทีได้เลยนะคะ หลังจากนั้นเราก็ไปล้างหน้าออกได้ตามปกติเลยนะคะ ขอแนะนำสินค้าอีกตัวหนึ่งนะคะเขาเป็นนาร่าคอลลาเจนนะคะ ทุกคนเป็นสินค้านำเข้าจากประเทศอเมริกานะคะ เขาจะช่วยในเรื่องผิวผมเล็บกระดูกนะคะ ใครที่อยากมีเล็บยาวไว้เล็บยาวไม่ได้หักเปราะบางนะคะ ดื่มนาร่าคอลลาเจนตัวนี้นะคะ เล็บจะแข็งมากๆเลยนะคะ จะแข็งแล้วก็ไม่เปราะไม่บางยาวเร็วมากๆเลยนะคะ ผมที่เคยหลุดเคยร่วงเยอะๆ พอหลุดพอร่วงแล้ว ผมก็จะไม่เกิดใหม่ใช่ไหมคะ เราดื่มนาร่าคอลลาเจนตัวนี้ ผมก็จะไม่ร่วง ผมที่ร่วงไปแล้วก็จะ ผมลูกผมใหม่ก็จะเกิดมาใหม่นะคะ แล้วก็จะช่วยต่อต้านริ้วรอยอ่าไม่ให้เราแก่ก่อนวัยนะคะ ผมที่เกิดมาก็ไม่ให้งอกก่อนวัยนะคะ จะทำให้ผมของเราเนี่ยดกดำแบบนี้ตลอดเลยนะคะ นี่คือเลขห้าแล้วนะคะ อายุแต่ว่าผมไม่ได้งอกนะคะ ไม่ได้กูไม่ได้ย้อมนี่คือผมสีดำธรรมชาติเลยนะคะ ทุกคน ใครที่มีหัวเข่าก๊อบก๊อบแก๊บแก๊บนะคะ ทุกคนเป็นกระดูก เกี่ยวกับกระดูกนะคะ เขาจะไปช่วยบำรุงกระดูกนะคะ ซึ่งตัวนี้เขาจะมีกลิ่นส้มมีกลิ่นช็อกโกแลตส้มมีสองอย่างนะคะ ทุกคน ซึ่งในกระปุกเขาจะมีช้อนตวงมาให้เรียบร้อยนะคะ ทุกคน นี่เลยนะคะเขาจะมีช้อนตวงแบบนมเด็กเลยนะคะ ทุกคนตื่นเช้ามา ชงกับน้ำเปล่าอุณหภูมิห้องปกติวันละหนึ่งแก้วตอนเช้าเลยนะคะ ตอนท้องว่างตื่นมาชงดื่มได้เลยนะคะ บอกเลยว่าดีมากๆเลยนะคะ ใครสนใจทักข้อความเพจมาได้เลยนะคะ พิมพ์เข้าไปเลยคนไทยสะใภ้อิตาลีแฟนเพจเป็นภาษาไทยเลยนะคะ ทักข้อความเพจมาได้เลยนะคะ ใครสนใจนะคะ ส่งทั่วไทยทั่วประเทศเลยนะคะ ในส่วนของนาร่าคอลลาเจนนะคะ นี่เลยนะคะ ทุกคนให้เราพอกทิ้งไว้แบบนี้พอกหนาๆได้เลยนะคะ หลังจากนั้นเราก็ไปล้างหน้าออกได้ตามปกติเลยนะคะ โอเคนะคะ ขอบคุณทุกการรับชมทุกการติดตามนะคะ ใครเข้ามาแล้วก็ฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะคะ ยังไงก็ให้ไปทดลองทำใช้กันดูนะคะ โอเคค่ะ คลิปหน้าเจอกันใหม่นะคะ มีครีมสุดดีสุดเด็ดก็จะมาแชร์ให้ดูอีกนะคะ